โอ้โหได้ด้วยจ้ะโอ้ใบที่สองพี่อ้วนมาแล้วใบที่สามไปได้แล้วน้อยใบที่สี่เพิ่มความสูงใบที่ห้าจะสูงไปไหนใบที่หกและใบสุดท้ายเรียบร้อย ใบที่ห้าใจหายแวบเลยคิดว่าจะจานล่อนจะมาหาผู้บรรยายอย่างที่บอกไปนะครับว่าฟันของแมวน้ำแข็งแรงนะ
ว่าไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ขอลงไปทำใจก่อนเอ้าไม่เป็นไรน้องก็ไปกับน้องปีใหม่เล่นรอคุณพ่อไปก่อนเลย เล่นทุกวันจนคอกิ่วเหลือแต่พุงอย่างเดียวไม่หาย เล่นธรรมดามันง่ายไปขอท่ายากหน่อยน้องปีใหม่จ๋าท่ายากโอ้ยเหมือนจะไม่มีแรงเอ้าน้องก็ไปขอท่ายากนี่ เล่นได้ด้วยยกหางได้ด้วยพี่ว่าทำใจได้แล้วใช่ไหม พี่ว่าว่ากลัวจะโดนหนักท่าแรงมาก่อน เอ้าน้องก็ไปยกได้น้องปีใหม่ก็ยกได้แต่ตัวที่เราเป็นห่วงก็คือพี่อ้วนของเรานี่แหละน้ำหนัก180 กิโลกรัมจะยกหางไหวไหมขนาดเล่นธรรมดาจะไม่ไหวอยู่แล้วพี่อ้วนยกหาง ได้แป๊บเดียวยกหางขึ้นช่วงนี้น้ำหนักเยอะมาก ไอ้พี่อ้วนรอบแรกของวันนี้ขออีกทีเดียวพี่อ้วนจ๋าขอทีเดียวพี่อ้วนเอาทีเดียวยกให้ดูหน่อย โอ้ยตัวผ่านไปด้วยดีรอบที่หนึ่งต่อไปจ๋าแถมยางต่อเนื่องต่อไปรอบที่สองนี่รอบที่สองน้ำกระจายน้ำกระเด็นน้องเข้าไปเหลืออีกรอบเหลืออีกรอบอีกหนึ่งรอบนี่ สวยงามมาก หลังจากการกระโดดเอา ยังไม่ได้ถามเลยอันนี้ก็ซ้อมเชียร์อย่างเดียวพร้อมแล้ววันทูนี่มาเลยน้องปีใหม่กระโดดรอดวนเรียบร้อย โดนไปหนึ่งห่วงน้องปีใหม่บอกว่าขอแก้หน้าแก้ตัวอีกหนึ่งรอบรอบนี้ห้ามโดนห่วงนะจ๊ะเทรนเนอร์พร้อมแล้ววันทูนี่ไปเลยจ้ะน้องปีใหม่จ้าจะกระโดดรอดห่วงเรียบร้อย